ต่อไปจะเป็นการฝึกทักษะของขาของเท้า นะขากับเท้าของโนราเนี่ยมันจะมีท่ายืนแบบที่หนึ่งเลยคือยืนแบบยืนตรงหนึ่งคือการยืนตรงนะครับจะยืนโดยส้นเท้าชิดปลายเท้าเปิดอกตั้งล่างแอนนะเฉิดมือทั้งสองวางไว้ข้างลำตัวแบบนี้นะครับเอาเก้ลองหันค้างพี่เก้ลองหันค้าง จะเห็นได้ว่าอกตั้งล่างแอนนะเฉิด นะครับ ก้นเนี่ยจะเด้งไปข้างล่างอกจะเด้งมาหน้าแล้วก็หน้าเฉิดและตัวนอมมาหน้าด้วย นะครับหมาไปนั้นหมาไปเดี๋ยวจะลม เอาหันหน้ามาทางนี้ มือพี่เก้สังเกตนะครับว่าจะขดงอเพราะว่าพี่เก้เขาไม่ค่อยใบดีแค้นเขาเป็นเอกลักษณ์คือแค้นเขาจะเด้ง <laughs> ต่อไปเป็นข้าแบบที่สองของโนรานะครับคือเท้าเขาเรียกว่าเท้าเลื่อมเท้าเหลื่อมเอายืนแบบเท้าเลื่อมเอามือเท้าเอวก่อน คำว่าเท้าเลื่อมคือเท้ายกให้หลักเท้าข้างใดข้างนึงไปไว้ด้านล่างแล้วก็หัวเข้าของข้าด้านนั้นมันอยู่หลังเท้านะเอาลองดู นะครับแบบนี้คือเท้าเลื่อม เดี๋ยวจะให้ดูด้านค้างเอาดูด้านค้าง นี่เลื่อมโดยการเอาเท้าขวาไอ้เท้าซ้ายไปไว้ล่าง เอาลองเปลี่ยนเป็นเท้าขวาไปล่างมั้ง นะครับ นี่คือลักษณะที่ทำเวลาฝึกเอากลับมายืนตรงกลับมายืนตรงหันหน้าไปค้าง เวลาฝึกสมมติเราจะเริ่มเราจะฝึกจากทางซ้ายเสมอพอจะได้ไม่ลืมเริ่มจากซ้าย นับ1 2 3เหลื่อม แล้วนับ20 1 2
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
เอากลับมายืนตรง เวลาเป็นเท้าเลื่อมเนี่ยต้องส่งตัวให้ตัวตรงนะครับน้ำหนักก็ถ่ายเทให้ดี นะครับโดยใช้เท้าที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเป็นเท้าลักที่อยู่ด้านล่างเป็นตัวค้ำยันเอาเปลี่ยนเป็นเท้า ข้างขวาเลื่อม
1 2 3 4 5 6
จะสังเกตว่าล่างก็อย่างเด้งอยู่นอมตัวมานะตูดไปล่างเหมือนเดิม
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ยืนตรง หันมาหน้าต่อเท้าต่อไปเท้าอีแบบนึงของโนราคือเท้าชาร์กซึ่งโมเดลที่เราฝึกไงที่เราฝึกการลงชาร์กนะครับ เอาดูค่าเท้าชาร์ก วิธีการฝึกคือเราจะย่อเข้าลง ย่อเข้าชิด แล้วแยกเอากระโดดแยก ขาชาร์กนะครับถ้าพื้นเป็นเส้นตรงอยู่ทางปลายเท้าที่นิ้วโป้งส้นเท้า นะครับทางสองข้างจะต้องตรงกันเป็นเส้นตรง นะครับแล้วย่อขาลงย่อตัวลงให้ได้ชาร์กให้เหมือนเส้นตรงเลย นะครับเท้านี้เขาเรียกว่าเท้าชาร์ก นะครับเท้าชาร์กและทักษะของเท้าอีกอย่างหนึ่งเมื่อลงชาร์กก็จะมีการสไลด์เท้า สไลด์มานะเอาพี่เก้สไลด์มานะให้เลย แล้วสไลด์ไปล่าง โดยที่ตัวก็ยังเป็นช้าอยู่ สไลด์ไปอีก เมื่อครบมันจะเข้าเป็นท้ายืนตรงก็จะเป็นการรวมเท้าสไลด์เท้าเก็บ แบบนี้นะครับเอาลองทำอีกทีนึงย่อ แยก นับ20
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ย่อลงอี เอารวมเท้า นี่แบบที่เท่าไรแหละแบบที่3ต่อไปแบบที่4แบบที่4คือจะเป็นการยกเท้ามาข้างหน้า นะครับ ยกเท้ามาข้างหน้าเอาย่อแตะยก เท้ามาหน้านี่คือเท้าลักต้องย่อลงนะครับส่วนเท้าที่ยกมานี้ให้หัวเข้าเสมอกับเอว และปลายเท้าก็เด้งเฉิดงอนด้วยอันดับ20
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20
เอาเปลี่ยนค้าง เปลี่ยนค้าง ย่อแตะยก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ต่อไปเป็นเท้าอีกแบบนึง ค่าอีกแบบนึงเรียกว่ากระทุ้งกระดกนะครับกระทุงกระดกนี่ใช้ในการรำท่าต่างๆที่ยืนขาเดียวนะครับจะมีการกระทุงกระดกหรือไม่ก็การซอดซ้อยก็มีการกระทุงกระดกเอาหันค้าง ย่อ กระทุ้ง กระดก นับ20
1 2 3 4 5 6 7 8 9
การกระดกนี่คือการ
10 11 12
ยกแล้วก็พับข้า
13 14 15 16
นะครับ พับข้าพยายามยกให้ฝ่าเท้าเนี่ยขึ้นมาจนถึงสะเอว
8 19 20
มาเปลี่ยนค้าง ย่อกระทุ้งกระดก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
เอาวาง หันหน้ามา ค่าแบบต่อไปคือค่าแบบหยกที่เรียกว่าท้าเทวดาหรือว่าท้าเหาะเฮิรน นะครับคือยกไปค้างยกเข้ายกหัวเข้าไปค้างเอายอ ยก เขาเรียกว่าท้าพาร่าบางคนก็เรียกว่าแบบพาร่าเอานับ20
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ยกไว้สูงนี้ เอาวางหันค้าง ครั้งนี้ ด้านขวานะเอาย่อ ย่อยก นับ
1 2 3 4 5 6 7
หัวเข้าดันไปล่างอี ยกอี
8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
เอาวาง หันหน้ามาท่าสุดท้ายของข้าก็คือ ท่าคีนอนซึ่งเราฝึกไปแล้วในท่าดัดตัวเอายอ แตะเตะยก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ปล่อย นี่คือกระบวนท่าทั้งหมดทบทวนนะท่าที่หนึ่งท่าที่หนึ่งท่า ยืนตรงนะครับค่าเสมอกันท่าที่สองก็จะเป็นเท้าแยกเอาแยกย่อแยก ท่าที่สามก็จะเป็นท่า
เท้าเรื่องค่ะ
เท้าเลื่อม เลื่อม ต่อไปเท้ายกยกมานะ ต่อไปกระทุงกระดก ต่อไปยกไปค้างเท้าหอเฮิรนเท้าพาล่า ต่อไปเท้าคีนอน โอเค ตอนนี้ไม่ต้องถามว่าแบบผันพรื้เหนื่อยแล้วนะครับจบในท้าของทักษะของข้า